กาญจนบุรี ฝนยังตกต่อเนื่องมาอีกรอบสอง เตือนประชาชนชาวกาญจน์ ระวังสัตว์มีพิษหนีภัยน้ำท่วม ส่วน ตชด.ที่ 13 ระดมพลกำจัดเศษสวะขวางลำน้ำใต้สะพานมอญ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และผู้อำนวยการจังหวัด เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้จังหวัดกาญจนบุรี โดยร้อยโททศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี อำเภอทองผาภูมิ อำเภอศรีสวัสดิ์ อำเภอไทรโยค และอำเภอด่านมะขามเตี้ย รวม 6 อำเภอ ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม ระหว่างวันที่ 24-31 กรกฎาคม 2567 โดยให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบล และหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการติดตามสถานการณ์ และแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยทราบล่วงหน้า กรณีน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม ให้ติดตามปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่แต่ละจุดอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะชุมชนที่อาศัยอยู่ตามเชิงเขาและริมแม่น้ำแควน้อย แม่น้ำแควใหญ่ และแม่น้ำแม่กลอง ที่ผ่านมาฝนได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม จนถึงปัจจุบัน น้ำป่าได้เอ่อล้นไหลหลากออกมาจากลำห้วยอูล่อง เข้าท่วมถนนทางหลวง 323 สายทองผาภูมิสังขละบุรี ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ บริเวณด้านหน้าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทำให้รถขนาดเล็กไม่สามารถผ่านไปมาได้ ซึ่งนายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ ดร.จิตรกร ว่องประเสริฐ นายกเทศมนตรีตำบลท่าขนุน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จิตอาสา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ปัจจุบัน น้ำป่ายังคงไหลหลากเข้าท่วมถนนสายดังกล่าวเช่นเดิม เนื่องจากฝนยังตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องขับด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะรถขนาดเล็ก เพราะระดับน้ำที่ไหลหลากสูงถึง 60-70 เซนติเมตร ขณะเดียวกัน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมา จังหวัดกาญจนบุรีได้รับรายงานจากนายเนรมิต เหลืองอร่ามฟ้า นายอำเภอไทรโยคว่า ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอไทรโยค ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำในแม่น้ำแควน้อยได้เอ่อล้น เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน บริเวณท่าเรือปากแซง หมู่ 3 ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี นายอำเภอไทรโยคจึงได้ร่วมกับนายกีรติ จินแพทย์ ปลัดอาวุโสอำเภอไทรโยค นายโชคชัย อู่โภคิน ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง นางสาวอนัชชา ทัพพรหม ปลัดป้องกันอำเภอไทรโยค สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอไทรโยคที่ 7 รวมทั้งนายกเทศมนตรีน้ำตกไทรโยคน้อย และจิตอาสาพระราชทาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำแม่น้ำแควน้อยเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชน พร้อมมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และพูดคุยให้กำลังใจ โดยหากเหตุการณ์สิ้นสุดลงจะได้ร่วมกันลงพื้นที่ในการสำรวจความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบทางราชการต่อไป โดยร้อยโททศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มีความห่วงใยประชาชนเป็นอย่างมาก เบื้องต้นท่านได้ขอความร่วมมือไปยังเขื่อนวชิราลงกรณ์ให้งดการระบายน้ำชั่วคราว และขอความร่วมมือไปยังเขื่อนแม่กลองอำเภอท่าม่วง ให้ยกบานประตูเขื่อนเร่งการผันน้ำ เพื่อบรรเทาสถานการณ์อุทกภัย ให้กับพี่น้องประชาชนอำเภอทองผาภูมิ และอำเภอไทรโยค นอกจากนี้ยังได้ให้นายอำเภอทองผาภูมิ และนายอำเภอไทรโยค ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เร่งรัดการสำรวจความเสียหาย และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะที่พันตำรวจเอกสุกิจ ก้องจตุศักดิ์ ผู้กำกับ ตชด.ที่ 13 ค่ายพระพุทธยอดฟ้า ได้สั่งการให้พันตำรวจโทอรรถพล แพสะอาด ผบ.ร้อย ตชด. 134 อำเภอสังขละบุรี นำเจ้าหน้าที่ร้อย ตชด. 134 ร่วมกับผู้ประกอบการชาวเรือและประชาชนในพื้นที่ กำจัดเศษไม้และขยะที่ลอยมากีดขวางติดใต้ตอม่อสะพานไม้อุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญ และบริเวณแพลูกบวบ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากมีปริมาณน้ำฝนในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจจะทำให้สะพานชำรุดหรือเสียหาย และเป็นอันตรายแก่นักท่องเที่ยวหรือราษฎรที่ใช้เป็นเส้นทางเดินสัญจรไปมาได้ และที่สำคัญเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยสะพานพังถล่มเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งเหลืออีก 2 วันก็จะครบ 11 ปีเต็ม ทั้งนี้อยากจะฝากเตือนไปถึงประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทุกครัวเรือน ให้ระวังสัตว์มีพิษทุกชนิดให้ดี เพราะสัตว์เหล่านี้อาจจะหนีภัยน้ำท่วมเข้าไปอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนของท่านได้ โดยเฉพาะในที่นอน ผ้าห่ม หรือแม้กระทั่งห้องน้ำและรองเท้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับปริมาณน้ำในแม่น้ำแควน้อยมีปริมาณที่สูงขึ้น ขอให้ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท รวมทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ ให้ป้องกันทรัพย์สินด้วยการเก็บเอาไว้ในที่สูง ส่วนชาวแพขอให้ผูกเอาไว้ให้แข็งแรง เพื่อป้องกันน้ำพัดพาไป หากไม่ดำเนินการอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญๆ ทั้งในพื้นที่สังขละบุรี ทองผาภูมิ และอำเภอไทรโยค เวลานี้ทุกแห่งมีความสวยงามมาก แต่ทางเจ้าหน้าที่กำลังเฝ้าติดตามดูแลนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิด และประเมินสถานการณ์ หากไม่ปลอดภัยอาจจะประกาศงดไม่ให้อนุญาตเข้าไปท่องเที่ยวได้ เพื่อความปลอดภัย และเวลานี้ท้องฟ้ายังปกคลุมไปด้วยเมฆฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน